ฉันก็ชอบจะเมา เธอก็ชอบจะกัดจิกสะบัด กัดกระจาย
ช่วงสบัด สนับสนุนโดย ร้านรักษ์สุขภาพ ศูนย์จำหน่ายสินค้าโครงการหลวง โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่
ได้
อ่ะ
อืมกลับมาในเบรกที่สองใช่ไหมคะ
จัดนิดนึง ถูกต้องมาพร้อมเสียงเคาะก็ก็ก็
<laughs> ข้างบ้านก็ทักทายเราอีกแล้วนะจ๊ะ
ถูกต้องเลย
อ่ะ มาในช่วงนี้นะคะ ก่อนจะมาเข้าเบรกสะบัดข่าวของเราก็ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงจ้ะหนูสำหรับกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
Gen Z นั่นเองนะคะ
อ่า
หลายคนว่ามันคืออะไร
ถูกต้อง
ใช่ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุหรี่ไงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขามีการรณรงค์กันค่ะว่าเราไม่ควรจะสูบบุหรี่
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนนะคะ หนูเชื่อไหมไปปีนึงเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้
เยอะมากจริงๆนะจริงๆ
เป็นแสนคนเลยนะนักสูบหน้าใหม่อายุแบบว่า
โอ้ย
สิบสอง สิบสามอะไรยังเด็กๆกันอยู่เลย ก็เลยมีการรณรงค์กันนะคะ จากมูลนิธินะคะ เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ร่วมไม้ร่วมมือกับสสสค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงกลุ่มนี้แหละสื่อสารมวลชนในเขตจังหวัดพังงาภูเก็ตนะคะ วิทยุเอยเคเบิลเอยหรือว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ก็อยากจะให้รณรงค์กัน แล้วก็อยากจะให้เยาวชนของเราเนี่ยไม่คิดที่จะลองบุหรี่นะคะ
อืม
หรือว่า
ถูกต้องเลย
รุ่นอย่างเราถ้าเกิดสูบอยู่ หรือว่าใครที่คิดจะเลิกก็ขอให้ละเลิกไปเลยกันแล้วกันเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
กลับมาในเบรกนี้นะคะ พร้อมกับสุขภาพที่ดีด้วยเลิกสูบบุหรี่เราต้องสุขภาพดีแน่นอนจ้ะ
ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะพี่แอนนา
อืมจ้ะ
ต้องไปที่ร้านรักษ์สุขภาพเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาครบถ้วนจริงๆเกี่ยวกับสินค้าเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม อ
หลักๆเลยืจะเป็นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำนะคะรวมถึง
ม จ้า
สินค้าโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาด้วยนะคะ มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรผักผลไม้ของมูลนิธิโครงการหลวง
อืม
รวมถึงสินค้าออร์แกนิกอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆ ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามแล้วก็มีกระเช้าเพื่อสุขภาพทุกฤดูกาลด้วยนะคะของเขาเนี่ยมีผักผลไม้สดๆด้วยนะคะ
ค่ะ อือหือ โอ้ด
มีบริการรับส่งในตัวเมืองด้วยค่ะ
ี
ใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปกันได้เลย โดยเฉพาะเวลามีเป็นเทศกาลต่างๆ เขาจะมีเป็นโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆให้ด้วยอืมมีทั้งไม่ว่าจะเป็นกระเช้าของแห้ง
เออ อืม
หรือว่าจะเป็นกระเช้าผักผลไม้สดๆนะคะ
อ่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะจัดกระเช้าเซตตามความต้องการของคุณได้เลยจริงๆ
เออดีจ้ะ
แล้วของที่เขาจัดเนี่ยพี่นาการันตีได้เลยว่าคุณภาพดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
อื
ที่นี่เนี่ยที่สำคัญนะคะตอนนี้เขามีเป็นโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ
ม
ซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงหน้าเทศกาลเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีส่วนลดเพิ่มเติมด้วยอ่า
โอ้ต้องไปเช็คดูนะ
ถ้าเกิดถึงหน้าเทศกาลต่างๆเมื่อไหร่เนี่ยก็ไปที่ร้านนี้แล้วกันนะคะ
อืม
แล้วก็ร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวไปเลยค่ะจนถึงสามทุ่มนะคะ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้าไปได้ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะคะ ส่วนใครจะไปเนี่ยก็อยู่เส้นออกนอกเมืองนะคะ ถนนเทพกษัตรี ห้าร้อย เมตรก่อนถึงทางเข้าราชภัฏค่ะ